คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะสูตรเม็ดเดียวค่ะวิ่งรูดตัวเดียวเมื่อวานปังสุดๆไปเลยนะคะเพื่อนๆมาดูผลกันเลยนะคะ เมื่อวานนะคะ ต้อมให้วิ่งรูดที่เลข9นะคะ พิเศษนะคะเพื่อนๆออก520แล้วก็72นะคะอันนี้ไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ รอบปกตินะคะ8 7 9แล้วก็49นะคะ79เข้าเป็นตัวกลับเนาะ ส่วน49นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งและรูดเลข9นะคะก็เข้าเนาะรอบ VIP นะคะ193นะคะเพื่อนๆแล้วก็57นะคะ93ก็เข้าตรงๆเลยเนาะ ส่วน57ไม่เข้านะคะ เลข9นะคะปังมากๆค่ะเพื่อนๆเนาะเรามาดูกันต่อของวันที่14นะคะ วิ่งรูดตัวเดียวนะคะเม็ดเดียวต้องให้เลข1นะคะทุกคน1นะคะมี1001นะคะเพื่อนๆ11นะคะ1221 1441นะคะ1551 1661นะคะ1771 1881และ1991นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะปังเหมือนเดิมนะคะเราจะเข้าทั้ง3นอยเลยเนาะ ตัวเลขที่ต้องจัดทำขึ้นมานะคะเป็นการรวบรวมสถิติและการคำนวณจากเลขที่ออกแล้วในแต่ละวันนะคะเพื่อนๆได้เป็นสูตรเม็ดเดียวนะคะสำหรับหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP หรือว่าเพื่อนๆจะนำไปเล่นนอยอื่นๆนะคะนอยเฉพาะกิจก็ได้นะคะเนาะ ตัวเลขทุกตัวเลขนะคะเป็นเพียงแนวทางเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนสุดท้ายนี้นะคะต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆเนาะต้อมพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย